จากความสำเร็จในการนำร่องการให้บริการ Digital Transcript สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน สพร หรือ DGA ในฐานะหน่วยงานกลางที่มีหน้าที่ในการขับเคลื่อนรัฐบาลดิจิทัล ได้ตระหนักถึงประโยชน์ที่ทุกฝ่ายจะได้รับ จึงได้เร่งเดินหน้าร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และมหาวิทยาลัยต่างๆ ซึ่งนับเป็นการปรับเปลี่ยนสู่ดิจิทัลครั้งสำคัญของประเทศอีกด้วย
ก่อนจะเป็น Digital Transcript นะคะ ถ้าทุกคนคงรู้ว่าเวลาที่ตัวเองจะต้องขอ transcript เนี่ยเราต้องใช้ระยะเวลานานแค่ไหน เพราะฉะนั้น Digital Transcript ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องการผลักดันให้เกิดขึ้น เพื่อลดระยะเวลาในการติดต่อ ลดระยะเวลาในการเข้ามาประสานงานกับหน่วยงาน แล้วก็ได้เอกสารได้ความร่วมมือที่รวดเร็วขึ้น เพื่อบริการประชาชนที่ดีค่ะ
ผู้ใช้งาน Digital Transcript เนี่ยก็อาจจะมีความกังวลว่า Transcript เนี่ยมีการปลอมไหม ข้อมูลถูกต้องไหม ออกให้โดยหน่วยงานที่มีอำนาจในการออกหรือเปล่า ตัว Digital Transcript เนี่ยจะเป็นรูปแบบของ PDF form นะครับ แล้วก็บน PDF เนี่ยเรากำหนดให้สามารถใส่ Digital Signature ได้ ซึ่ง Digital Signature ตรงนี้ก็จะรองรับผลทางกฎหมาย นอกจากนั้นเนี่ยสามารถที่จะอัปโหลดมาที่บริการของทาง ETDA แล้วก็ ETDA ก็จะตรวจสอบให้ว่าอันนี้มีการปลอมหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยมันก็จะทำได้ง่ายสะดวกรวดเร็ว แล้วก็มั่นคงปลอดภัยน่าเชื่อถือครับ
ประโยชน์แรกที่เห็นเลยนะครับก็คือว่าการอำนวยความสะดวกให้กับบัณฑิตจบใหม่นะครับว่าการขอเอกสารนั้นเนี่ยไม่ใช่มีแต่เป็นกระดาษอีกต่อไป แต่สามารถได้เอกสารอิเล็กทรอนิกส์นะครับนำไปยื่นสมัครงานตามที่ต่างๆ ได้โดยสะดวกนะครับส่วนหน่วยงานที่เป็นผู้ว่าจ้างก็ไม่ต้องมีภาระในการที่จะต้องส่งจดหมายไปสอบถามยังมหาวิทยาลัยเพื่อตรวจสอบและแน่นอนนะครับในที่สุดแล้วก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในองค์รวมนะครับเพราะว่าการทำงานในวันนี้คงไม่ได้จบเพียงแค่ Digital Transcript แต่จะนำไปสู่เอกสารแล้วก็บริการในรูปแบบอื่นๆต่อไปในอนาคตครับ